เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชไปยังสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาบริเวณด้านข้างโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณริมคลองบางกอกน้อยเป็นการส่วนพระองค์เพื่อทอดพระเนตรบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาและทัศนียภาพริมคลองบางกอกน้อย โดยมีคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ทราบข่าวต่างพากันไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันเป็นจำนวนมาก ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ปรับปรุงสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่สร้างไว้บนพื้นที่ของสถานีรถไฟธนบุรีเดิมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันสวนแห่งนี้ได้มีการขยายพื้นที่เพิ่มเป็น สิบสอง ไร่ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรทัศนียภาพและวิถีชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณสองฝั่งของริมคลองบางกอกน้อยซึ่งเป็นชุมชนที่ชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมอาศัยอยู่อย่างเกื้อกูลกันโดยมีวิถีชีวิตเรียบง่ายยังคงใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชในเวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จจำนวนมากพร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรดังกึกก้อง และต่างปลื้มปิติที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพักตร์แจ่มใสและมีพระพลานามัยที่แข็งแรง